เจ้าของ เอาไหมครับพี่น้องเอาไหม เน็ตจะมากลั่นแกล้งฉันนะเน็ต มาครับอันผู้บ่าวมาเฝ้าครับพี่น้อง มาเขียวเฮ้ากินนาน พวกเอาน้ำกินมาเป็นมาถูกินแต่น้ำห่อนปางคนป่วยรด
เอามันเย็นเลยนี่
โอ้ยน้ำอยู่นี่กับมี
เย็นเลยนี่
กูว่าอยู่หน้ากร่างกูขึ้นแหนก ฮะห่อน้ำสร่างกูอีกแล้วกูว่าเอาอ่ะ
เอา ชุดนี้คือชุดลิซ่าจริง
ใช่
แดงๆเนี่ย
ชุลิซ่าอีซ่าเมืองไทย
เขาไล่เหรอวะ เอายังเนาะโอเคไล่เลยไล่เลย
อืม
เออไล่เลยไล่เลยเดี๋ยวรอไล่ โอ้
พายุเข้ามาเนี่ย
โห ไปปักตะไคร่นะไปเจ้า
สิว่าถ่วมจะบอก แต่ว่า โอ้ยผมก็ให้ไว้ทรงสั่ง ไว้ทรง สวัสดีค่ะเอาใหม่นะคะเมื่อกี้เอาใหม่นะคะ บ๊ายบาย
เงินก็หลายหลายบ่มีเงินเฮ็ดผมใหม่
ยังก่อน
มันมีเงินมันไม่มีเวลา มันมีเวลาว่าเป็นมาตั้งแต่สุดอย่างเดียวดิ ตื่นขึ้นมาเห็นอย่างนี้หนึ่งขายปลาส่งปลาขายปลาแพ็คสั่งโคแพ็คของ ของมาส่งปลา
อ๋อ
หนึ่ง สอง
สวรรค์เงินรวยเนาะ
บ่รวยสิอยู่ใส่เพิ่น
เนาะ
สองต้องไปเบิ่งเช็คลูกน้องว่าเมืองงัว เช็คว่างัวตัวนั้นเป็นยังไงบอกอาการเขารายงานอาการมาที่เสร็จแล้วให้อาหารเบิดเท่าไหร่อาหารปลาเบิดเท่าไหร่
เช็คผู้เบาประเทศนี้หกบ้านประเทศนี้กินข้าวไปจังสิหกคน
บ่หก บ่หกดี เป็น 30
บ่ มีผู้บ่าวบ่มี ด้านแม่กับป่วยคุยกับแม่มาสวัสดีความชั่วโมงหนึ่ง นะคะเราจะมีชุดแบบว่าใส่สบงสบายบ้าง มันจะมาอยู่ใส่ชุดนักศึกษาไปว่าถ้าจะใส่เนาะ ไม่ใช่ดิ
ใส่แล้ว
บอลนักศึกษา ญี่ปุ่นเลย
เอาละใส่แล้วใส่
หนูกินข้าวแล้วใช่ไหม
เห็นแต่ท้อง เสียขาวๆอันนี้บ่ ใส่แล้ว
ใหม่ไปเรื่อย สวัสดีค่ะสวัสดีผู้ชม200ท่านนะคะ ศิลปินอะไรนะ สวัสดีสวัสดีค่ะ กินไหมเปิดกินซะ เมื่อกี้มันพิซซ่ามัน
อันอาจจะเอาลิงก์ให้เรากอดส่งลิงก์ให้เพิ่นประเทศนี้แคปหน้าจอเฟซมาเฟซเพิ่นชื่ออีหยัง
ก็ดีอยู่ดิ
ไทเฮียนเพิ่นบ่เฮียนเพิ่นเฮียนเฮาเฮียนไผ
เมาเหล้า เมาเหล้ามาเลย
ไทเฮียนกอด
เอามันเจียวออกแล้ว
อ๋อ เหรอ
เกี่ยวได้อยู่เอาไปดอกไม้สด ฟังเสียงตีเท่ลงก่อนนะพี่น้องว่ามันสำใด วันนี้งานที่ศิลปินภูไทยนะคะงานคุณพ่อวีรพงษ์วงศิลป์นะคะ พยาสันคนมาหลายแต่สูมันนี่
หกรถบัส
หกรถบาทเกินจริงครับบ่ งานแต่บ้านนั่น
ขออนุญาตให้แม่สีปักหมุดให้ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะผิดเพราะผิดมันสร้างรายได้มันจะล็อก
มันจะรอ
แม่สีครับวันไหนมีงานตรงกับเต้าให้ใส่ชุดสี มึงไปใส่มาบักเปียดมึง มาแต่งหน้าขึ้นห้างแล้วนี่ หาโมงคืนนี่เอาซับซ้อนก่อนลูก เอาซอบพ่อได้ขายก่อนแม่กับสีซับซ้อนเพื่อน
ไม่ใส่สูทเก่าของอาบน้ำของเพื่อน
เออ บอกมันเปิดข้างหลังไว้ดิ บอกเขาที่มันเปิดข้างหลังไว้เลยข้างหลังเลยเปิดบอก
ไม่ใช่นี่แล้วของผู้ใดนี่รถผู้ใด
รถทิ้งดีดิ
หลาน
พอแล้วพอแล้ว
ให้ตัวในพระพา
เนี่ย
ตัวรอไปเลย
เฮ็ดอะไรให้คนอยากเบิ่งในลูกเข้าใจบ่ สำเร็จกึกซื่อจังซี่ติ
ลืมเลยว่าไอ้ว่า แต่งตัวรอ
มึงจะมาแต่งตัวรอ มันจะไปอาบน้ำ สบายดีพี่น้องฟังซ้ายเด้อ ฝากกัน FC อันน้องเลยเด้อ รอชม19ไม่รอดูวันนี้ก่อน งานเพื่อเกตเอาไว้ EP 2 19ใช่ไหม หลงเขื่อนดิหลงงานเขื่อนมาคนเป็นไสเนี่ย สวัสดีค่ะ คำว่าเพจทีก้อนค่ะ แล้วก็ไป เข้าไปคลิกที่หน้าเพจศิลปินภูไทยนะคะจะมี ลิงก์อยู่หน้าจอนะคะแล้วก็กดเข้าไปเลยนะคะ ได้ยินเสียงตีชัยลงไหมคะ ถ้าอยู่ในถุงไล่
ได้จักอย่างก็แต่งหน้าสองอย่าง
สองอย่าง สองอย่างมีแต่แนวอยู่เมืองนอกระเบียบอะไรอีกวันไหนระเบียบ23นะคะ ของระเบียบวันที่23ค่ะแต่ให้เลือกดูวันนี้ก่อนเพราะว่า พี่น้องที่ว่าขาดทุน
เดี๋ยวเราไปจัดที่นั่งแล้วก็ ป๊อปอยู่ไหน
พี่ป๊อปนั่งหมองนั่นแหละ
ของนั้นเลยเป็นปะ ปั๊บ
ปลั๊กต้องหาปลั๊กต่อ
โทรศัพท์เจ้าเด็
ประชาติ
ขอเสียไปน้ำเด้อขอเสียเอาไว้หนามิก ขอเสียไปนั่งอยู่นั่น ไปเตรียมตัวปล่อยเลยไป
มีได้สาร
บอก ภาษากนังก่อน ไปเข้ากล้องน้ำลูก
ไม่ไรทา
สายชาร์จ iPad ด้วยที่วางอยู่ตรงเครื่องแป้งเอามาให้หมดเลย
ไปขายไปอย่างขายบักม่วงมาซื้อบัตรก่อนโอเค มันว่าให้ช้ำสวงให้เป็นนักร้องให้เขาลวง มา
ได้ครับ
นอนร้องไห้ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ ชื่อเสียงเรามี มาเอาเท่าไหร่เนี่ย ไปตลกให้เขาลวงสบายดีพี่น้องไม่ส่งดาวส่งอะไรอ่ะ ส่งหามได้ไหมคะได้ค่ะเวทีใช้ครีมอะไร เป็นครีมอ่ะแบบว่าครีมประเทศจีนนะคะ เจอในกลุ่มแล้วแม่ตามโอ้
เสียบมันแน่
ได้ค่ะ คือแต่งหน้าไปแท้จะขายบัตรในกลุ่มเปิดนะครับพี่น้องในเพจศิลปินภูไทยนะคะเข้าไปรอเลยนะคะ
ผู้บ่ผู้ใดพิมพ์เมื่อกี้
อะไรวะ
ผู้ใดพิมพ์
โอ๊ย ความเถ่าไอ้เนาะ ใช้หน้าธรรมชาติ มากครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ฮะ
เสียงก็ยังข่อย
โอ้ ทบพับก็ลูกทบพับธรรมดาขึ้นไปก่อน
ขึ้นไปยังไง
ให้บัตร ทบพับถ้ารีบกดปักคิวซื้อ
เห็นไหมโซ่ไว้ให้ เอามาคำว่าใช่
เออ
ไอคอนด้วย
เอาเพียงไม่เลยเนาะ รองพื้นแต่งหน้างิ้วใช่ไหมคะใช่ค่ะ ไม่ตัดอีกแล้วค่ะ
แต่สุดก็น่า ไอ้แค่กันนะ
ไฟตัดอีกแล้ว เมื่อนั้นที่ยายลอยก็เทียบมันนั้น เตเดเดเตเตเดเด
แม่เอาอะไรไหมเซเว่น ซื้อมาแล้วบอก
บอกค่ะ
มันแปลว่ารัก มันแปลว่ามาจากใจ ทุกสิ่งที่อายทำไป ความหมายคือเจ้าเสมอ
อืม ได้ยินบอกมันบอกกัน
ว่า
เร็วเร็วเร็ว เร็วพ่อแม่นี่ บ่เสียใจเลย ที่เคยเสียหนัก
เมื่อได้มารู้
เมื่อได้มารู้จัก
เสียงก็บ่เป็นพิธีกรดีเป็นแต่
คนสัก
ไผเก่งคือเจ้
ของ
เจ้า
า
อายเคยเสียใจ
ความเท่าคือว่ามาวะ
คีย์บอร์ดเป็นกดบ่เป็นกดเฟซไปละคืน
จนต้อง อาศัยน้ำมาเอา
กีตาร์บ่ดีดมันเป็นดีดเป็นแต่อยากดีด
อกหัก จากคนรักเก่า
อ้าวกู้มาเลยค่ะ
นี่ว่าอย่ามา
ขายอยู่ดิ บ่สวยเลิศเลอ
แต่อายหำ
ครั้งที่ผ่านมา
มันแต่ว่าเนี่ยร้องจบเพลงแต่ร้องเพลงจบร้องให้ฟัง โอเคครับถ้างั้นร้องจบยังไม่ซ้ำอาจารย์โพยคีย์โพยคิวให้ผมเหมือนกันครับร้องกี่เพลง
แอบผมก็เป็นเกี้ยนมาเศร้าเทีย
โพยคีย์บอร์ดโพยวิ่ง
น้ำห่อนเป็นรถ
ผมซิงเกิลครับ
อาบน้ำตลอดเลย แปลก
ที่บอกให้ไปฉีดยาทะลุ
แม่น แอนสีด้านเดือดผมว่า
ย้วนนั่น
อาบไปเด้อ
โอ้ยคนแก่นไหมจังยาแห้ง
เนี่ย
ถ้ากินแม่งเป็นเกียรลมเปื้อนกัน
คือน้ำหนาวเลยดิ
เออขีดทูดกุดถัง คือว่า ว่าไงว่าถ้ากินวัคซีนของมาถอด
ลอยมาสื่อๆครับลอยมามา
บอกหน้าตรงมือเดียวกันกับใจเกินร้อยเลย เนาะ
มันแปลว่ารัก
แม่นี่
มันแปลว่ามา จากใจ ทุกสิ่งที่อายทำไป จุดหมาย
เจสี่มาแล้วค่ะกำลังจะขึ้นเวทีค่ะพี่น้องมันเอาตะเวนเลยมันนี่
มันแปลว่าใจ รักเจ้าที่สุดเลยนะ สุขก็เจียมเจ็บก็พร้อมเจอ ขอแค่ได้กอดคำนั้น
บ่เสียใจเลย
เอา
ที่เคยอกหัก
เอาแค่นี้ครับเราจะได้รู้
เมื่อได้มารู้จัก
เอาแค่ท่อนนี้พอ
คนเป็นตาหักคือเจ้า อ้ายเคย สวัสดีครับ
ไม่ตายครับ
อ้ายเคยเสียใจบอกกันเลยนายคือมึง นี่ไหม
คือเจ้า
จึงต้องอาศัยน้ำเมา อกหักจากคนรักเก่า
โพยคีย์บอร์ด
ลายข้าวโอ้ยไปเลยกูแล้วดีว่าอะไรยังวะ เอา รถมาหามึงเหรอดิ
แม่แม่แม่
สะออนเสียงตีแค่ลงมึงขึ้นบักหยองเดากว่ามันค่อยสิรุดออกจากจริง
มันแปลว่า
บักพีจะมาเก็บเอวมึงขึ้นนี่บักพี
มันแปลว่า จากใจ
ทุกสิ่งที่อายทำไป จุดหมายคือเจ้า เสมอ มันแปลว่าใจ
รักเจ้าที่สุดเลยนะ
สุขก็เจียมเจ็บก็พร้อมเจอ ขอแค่ได้กอดคำนั้น
รู้สึกอะไรชูมากเลยโอ้
เราพี่นาริ่งวะ
สนิทก็ไป
ตีชานรงค์กับซิงลี่ชานรงค์
โอ้ ให้เขาลองคู่กับหมาซะบ่ได้กลัวจริง คือเขียนง่ายแท้คิวเออมาเขียนนะค่ะ
เอ๊ะ
ท่าน ตัดอีกแล้ว
ว่าโม
มือละร้อยเทีย
ว่าโม
แมนอยู่แม่น้องเดาคักคือ จ้า
ไผว่าโง่ ไผว่าบ่เตรียมตัวกะซา ถึงความแตกต่าง
เชื่อป่ะขับไปไทยลองดังมาครั้งนี้พี่นี่
เสียงผู้ใด ฟังเสียงพระเอกมาจากทางใด บ่ได้แต่พระเอกอยู่แถวนี้จ้ะสัน
โอ้ย
เอาเสียงได้เนี่ย
ลองเดาดีครับ นี่แม่ย่ำแม่
ย่ำอหย่าง
ย่ำพยาวีมาจากร้าน มากินให้แน่
แล้วมากินน่ะ
พออิ่มโอ้ยมึงอย่ามากูถอดเสีย
พากันที่เป็นหยัง
มันสิแบนช่อง มันเอาเบิด เห็นนมกูบ่ได้ อยู่ใส่จ้ามันนี่ยวด ศิลปินภูไทยค่ะมันนี่
แปลว่ารัก มันแปลว่ามา เจ้า แปลว่าใจ
มาเกตที่ไรขอบคุณมากนะคะไปสุหมอง เพื่อนพี่น้องตลกจอนจัดค่ะ
จอนจักกะตามมันขอได้ไปสู่งานปานนี้
โอ้ เจอกันจ้าเจซีหน้าเวทีขึ้นนี่ออกเพียง
ถึงยังเป็นคนที่เจ้าบ่เห็น
คือมีพนักบอกเรียนยังเรียน หัวครับผัวมึงว่าให้เฝ้าแต่งตัวแหม่
นี่ดีไหม
เร็ว
เนี่ยพี่ต้องเรื่องของ
อุ้ยมึงมาคือบอกหยองดอก มัน
ต้องแต่งงานได้บ่
บ้องแต่งกันเอาถ้าพับแม่แปะแม่ไว้ตัวพับกันซื้อธรรมดา
ครับ
เร็วๆคนนั้น สวัสดีอันทางเมืองนอกเด้อ ทางเกาหลอกเกาหลีพุ่นแหละพวกเมียน้อย ติดตามตลอดจ้าขอบคุณมากค่ะ
พี่ป๋องครับ เรียกว่าไง ไอ้ที่
เจซีคอยมักเจ้าเล่นตลกเจ้าเอื่นคนมากซอยพอวีเด้อเด้อจ้า นี่ก็สิเอื่นค่ะ ผู้ใดถ่ายเอื่นก็จะเอื่นยากเด้อผมใหญ่ แมนแมนไผ่เจซีจริงดีค่ะมากมากขอบคุณมากมงลง มุสาหอนอีกทีหานอนเลยค่ะ
บอกลา สิฝัน
ลองท่าดำดา
เวทห้องมาได้อยู่พี่
เจ้าบ่สน
ห้องมาได้อยู่พี่
ผ่านมา
เรามาแล้วค่ะเฮ็ดแล้วว่าแล้วแต่สิให้
ผู้ใด
เจ๊ดอน เอาไปไว้พุ่นบ่
ไม่ดีแล้วหลักก่อนดิ
เออไอซี่ว่าสิเอาไว้นี่ไอซี่สิลักเอาพะนะ เดี๋ยวไปไว้น้ำบ่นี่
กินน้ำบนเราเครื่องนึง
ยังบ่
กินน้ำบนขวดมันสนอกจุกท้องแล้วมัน ใส่เสื้อผ้าสบอกปอบนี่ก็เลย
โด บ่ทันได้แต่งหน้าอยู่
ซ้อมแล้วนี่เพิ่นสิขึ้นเลยดินี่กันตีลงนี่เพิ่นก็ขึ้นเลยดินี่
เฮ็ดแนวใดก็คือ
แค่นี้จังว่าบ่ได้บ่ฮ้อนเนาะ
อืม
มันเย็น
อาจจะมาหอนถูกเนาะ
ฮะ
ก็เปิดแอร์มัน16ในห้องข่อยแต่ว่าเขา
เจ้าพักอยู่ไส
นี่ดิ
สบายตัวอันเอาอยู่
มองเดียวกัน
สบาย
ห้องใดข้อยคือบ่เห็น
ใส่ ข้างเทิงมันเต็มของช่วงล่าง ถ้าหลังเงียบดีข้างเทิงรถมันแล่นอย่างไร
ข่อยนอนอันห้องสุดท้ายข้างเครื่อง
ห้องแรก
ก็เลยบอกว่าจองเลยเด้อเสาร์อาทิตย์วันศุกร์
จองตลอดบ่
ทุกอาทิตย์เลย
เอานั่งบ่นี่ อันผู้ใดร้องเพลงซอยกันไว้จ้าไอ้แฟนบ่
เนี่ยเขาว่าคือมีเพื่อนด่าเห็นสักทีไหม นี่
แล้วอันวันที่นี้ผู้ใดร้องเพลงอัน
คือหมา
เพลงศาสตร์หลังๆมานี่ไหมไม่รู้ว่ามีผู้ใดร้อง ทีนี้เพลงศาสตร์เพลงหนึ่งที่แปลกๆอัน ม่วนอยู่เพลงอหย่างวะจำบ่ได้
ไล่สุด
ร่างทำระบอก
ฮะ เออ
บ่บอกไปล้างซอยเนาะ
บ่อันเพลงศาสตร์แม่อันที่ดังๆมานี่ไหม เพลงอีหยังวะอันเราผู้ชายผู้ใดร้องเพลงเนี่ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มันมีอัน เห็นยามแฟนเก่าเป็นผู้ใดร้อง
ต้น
พระเอก เออมีคนนี้เสียง
เอาละท่านละท่านละลูก หัวกุยคือหมานี่
โอ้ เคยมาอยู่หนีอยู่ได้ล่ะ
โอ้ อ๋ออ๋อคิดพอแล้ว
อันนี้พี่บอก
อ๋อ
เออ
คนนั้นบอกเออมีคนนี้คนนั้น
แฟม
ฟังเหรอ
แฟม
เปลี่ยน
เพลงมันแบบ
เดี๋ยวเปลี่ยน
เสร็จหรือยัง
โอ้ยละว่า
ทำไมเสร็จแล้ว ไหนบอกว่าเสร็จแล้วทำอะไรยังไม่ทำอะไร อ้าว
เพิ่นเอาแล้วเด้นั่น เอาแป้งตลับละตบเลยบ่ต้องแป้งธรรมดาดอกเออแป้งภาพนั่นล่ะ
แป้งพับเมีย เฮ็ดไม่ ดู
ไปเหี่ยวจะเข้ากัน
มาเมื่อกี้
ไปเหี่ยวกันเหี่ยวแล้วก็ใส่สูทได้ญาติมาทักว่าบ่ค่อยเพลงแรก
เอาอหย่างเจ้า
แต่ละไปผู้ที่ศิลปินผู้ไทยอยู่แล้ว
เว้ยตัดทุ่มหนึ่ง
เนาะ
ไปผู้ที่นะสารไปผู้ทิน
ที่นี่ก็ได้เต้นในเราเพลงนี้ไปสิ
ศิลปินภูไทย
น้องใจ
ศิลไปผู้ทินศิลปินภูไทย
โอ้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 สลับปลาพูที่ละสลับปลาพูที่
บ่ต้องล้างหน้าดอกเอา ไม่สมือโอ้ยเบาบาปเนาะ เอา เสียงไอ้ที่ต้นนี่แหม เร็วๆเป็นคำ ให้ผู้ใหญ่ฐานบ่ขึ้นได้ลูก
ใช่ป่ะใช่ป่ะ